สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่องทองใบนิดนิดครับผม คลิปนี้มาแนะนำโปรแกรมตัดต่ออีกพี่น้อง คลิปที่ผมลงสอนวิธีการกรอบเนาะพี่น้องแล้วก็ลบลายน้ำในแอปตัวนี้พี่น้องไปไปไปเมืองเลยครับ ที่นี้มาตัดต่อครับ มาต่อคลิปเนาะพี่น้องตัวผมทำไว้นะครับผมเฮ็ดไว้พี่น้องอ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นพี่น้องผมได้เอาเข้ามาแล้วครับให้ได้เบิ่งคลิปที่ผมลงย้อนหลังเข้าไปเบิ่งครับว่าวิธีการเอาคลิปเข้ามาแล้วก็เป็นแอปอีหยังก็สิฮู้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวตอนจบผมก็จะย้อนไปให้เบิ่งแอปแบบใดพี่น้องเนาะอ่านี่พี่น้องเห็นบ่เอาเลื่อนเนาะพี่น้องเนาะผมกรอบแล้วครับนี่ตัวนี้มันสูตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มันอยากบ่เต็มที่เนาะพี่น้องเนาะก็เลื่อนหาครับอ่าตัวนี้มันสูงแห้งเนาะมันบ่เห็นคนครับให้สังเกตตัวนี้พี่น้องเรากดปึ๊บสังเกตบ่ครับนี่มันเป็นมีตัดเนาะพี่น้องเนาะเอากดเข้าไปเลยครับแจ่มมาเนาะเห็นมาเนาะกดเข้าไปครับอ่านี่ครับว่าตัดครับตัดกลางเฮาต้องการนี่เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็มากดตัวนี้พี่น้องเฮาต้องการการ์ดครับแบบใดก็ได้เนี่ยแต่แบบนี้ก็ได้ครับตัวนี้เฮาต้องการเฮาบ่ได้อันนี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมสิทาโปรแกรมมันประมวลอยู่ครับเฮาก็มาเอาตัวนี้ให้ให้จำไว้เด้อขีดตัวนี้เฮาจะตัดหม้องนี้ครับเฮาก็จับตัวนี้เฮาจำไว้เด้อพี่น้องเด้อตรงไหนเฮาจะตัดครับก็ระยะอ่าหม้องนี้ล่ะปั๊บเฮาก็วางไว้ครับหม้องเฮาจะตัดเฮาก็กดเดียดอีกพี่น้องปั๊บอ่าก็เป็นตัดแล้วครับตัวนี้อ่าตัดแล้วเด้อพี่น้องอ่าทางภาพอันนี้เฮาตัดเนาะพี่น้องเนาะมันสูงครับผมก็สิกดปั๊บเลื่อนมาพี่อ่าตัวนี้มันสูงถ้าแบบว่าผมสิเอาทั้งนี้เลื่อนขึ้นเทิงเลื่อนลงลุ่มเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็มากดตัวนี้คือเก่าครับปั๊บ โปรแกรมผมมันบ่เสถียรเนาะบ่คืออยู่ในโทรศัพท์มันก็สิเร็วกว่านี้นะครับ ในคอมมันบ่แม่นของในคอมครับมันเป็นของในโทรศัพท์ครับ เราก็มากดแชร์ครับ กดแชร์อ่านี่เห็นสังเกตบ่ครับมันสิเลื่อนลงได้ครับ พอเห็นคนเราก็เลื่อนขึ้นครับเลื่อนขึ้นเลย อ่าเห็นคนเนาะ อ่าตอนนี้ก็ใส่ได้แล้วครับ กดเย เห็นบ่ครับก็จะขึ้นมาพี่น้องเนาะ ขึ้นมาแล้วครับ แค่นี้พี่น้อง ง่ายๆ ตัดต่อแล้วก็เฮามาเฮ็ดให้มันอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าตัวนี้ก็สูง เดี๋ยวผมเฮ็ดอีกพี่น้อง อันนี้มันสูงเนาะพี่น้องเนาะ บ่เห็นคนครับ ก็มาอีกพี่น้องตัดอีกพี่น้อง แบบเดิมนะพี่น้องเนาะ เราจำไว้ตัวนี้เราอยู่นี่ เรากดนี่ครับ เห็นสีขาวแล้วผมก็จะจับลากมาไว้บนขีดขาวนี่ครับ อ่าเดี๋ยวสูงแฮง ไปกดเลยโอเค ครับสูงเนาะพี่น้องเนาะ มองไปเรื่อยๆพี่น้องนี่ครับ แบบเก่าอีกครับมาหม่องเก่านี่ครับ เราต้องการให้มันอันนี้เราก็เลื่อนขึ้นครับ กดแชร์ครับ กดแชร์อ่า อันนี้ก็ใช้ได้แล้วพี่น้อง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะพี่น้อง เดี๋ยวผมก็กดย้อนหลังกลับ กดพอผมบ่ใส่ผมแค่กดทิ้ง กดทิ้งเนี่ยก็จะเป็นแอปแบบนี้พี่น้องนะ แอปแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมกดให้มึงคักๆครับ ครับส่วนนี้ครับเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะแอปตัวนี้เนาะพี่น้อง ผู้ผู้ใดใส่แล้วก็บ่รู้จักว่า ลบลายน้ำหม้องใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็เบิ่งคลิป ที่ผม ลงเลยครับ คลิปย้อนหลังไปเบิ่งเลยครับวิธีการลบลายน้ำแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ ไปแล้วพี่น้องสวัสดีครับผมสวัสดีหมดสุขุสุขคนเด้อครับสวัสดีครับผม